สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องคะมาพบมาพอกันกับในช่วงบ่ายของมื้อวันที่เจ็ดเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากอาจารย์เคยทำได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางของอาจารย์นะคะงวดที่ผ่านมานี่เข้าหกศูนย์ศูนย์หกนะคะพ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้นะคะอาจารย์แล้วก็มาว่างแนวทางตองหวดแล้วนะคะแล้วก็เน้นให้เม็ดเดียวเท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางมื้อนี้นะคะจากอาจารย์เคยทำได้นะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
<laughs> มาถามนี่แหละค่ะอาจารย์คะแนวทาง
แนวตั้ง
ค่ะ
เอาแนวตั้งก็ได้อยู่นะครับ
จ้า
ก็ได้ตั้งมือแรกเลย
ค่ะ
มือขึ้นต่อกัน
ค่ะ
ต้นไม้มันจะเข่ามือนั้นครึ่งวัดของงานมันเข่ามือนั้น
ค่ะอาจารย์
ลูกน้องที่เขาเคยถือเขาก็โอ้เขาจะก็ได้หลายหลายครั้งวันเมื่อที่
อืม
คือเขาไปลงสองหนึ่งเขาก็ลงศูนย์หกศูนย์ห้า
ค่ะ
แต่ว่าเขาหัวมันเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดมันมาขัดไปให้
ค่ะ
เลยเอาแต่ศูนย์เจ็ดมันกับผ่าน
ไม่
ลูกน้องเขาไปถือ
บางเรื่องอันเบิ่งแล้วรวยกับนำศูนย์เจ็ดนำอาจารย์อยู่เด้ค่ะอาจารย์ก็เอาตัวเดียวพอแม้ศูนย์เจ็ดกับอาจารย์
เนาะ ครับ
ค่ะ
นี่จานย้อนหลังอยู่อะไรเลยยังจังได
เอาแต่ว่างวดนี้ก็ศูนย์เจ็ดก็มาอยู่ดิหลายอาจารย์อยู่ดิค่ะอาจารย์
อยากอยาก ครับอยากมันเป็นคืออันงวดอันสามศูนย์น่ะนะมันจะมาย้อนหลังกัน <laughs> อย่างนี้
ว่าเป็นเป็นไปได้อยู่นะคะอาจารย์
ครับ อืมว่าแน่นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขผมอยากย้อนหลังนึงครับยังมันบ่ขึ้นนะมันลดลง
ค่ะ
แต่ว่าขึ้นแดงเขาปันปันแล้วก็นอนลงไปมันก็ไปละมันก็ไปจังได๋หลงบ้านหลงเมืองไป
ค่ะ
ไปก็ไปพออาจารย์อาจารย์ที่เฮาเรียนโหราศาสตร์นำนะ
ค่ะ
ดวงนำเนี่ยแต่ว่าเราไปเราก็ไปเสียอยู่ออสเตรเลียเราไปจำพรรษาออสเตรเลียเราก็ไปเสียอยู่คน
ค่ะ
ตั้งแต่เฮาเนี่ยบ่ทันสึกพุ่นล่ะ
ค่ะ
ก็ได้ฝันไปเห็นเราเราก็เลยนั่งอยู่นั่งอยู่แล้วพันนั่งอยู่อันศาลาไม้
ค่ะ
ศาลาไม้มุงหญ้าคา
ค่ะ
เรานั่งอยู่ แต่ว่าเมื่อเรานั่งอยู่ปึ๊บก็เลยไปกราบเรา กราบเราก็เลยเหลียวเห็นเลข เราก็บ่ว่าหยังบ่ปากบ่ติงหยัง
ค่ะ
อืมแต่ว่าก็เหลียวเห็นเลขคือจั่งอั่นอ่าปกหนังสือนะปกหนังสือเลขนะ
อ๋อค่ะ
เออเรานั่งทับอยู่นะ
ค่ะ
ก็เห็นเลขแดงจึ่งครึ่งอยู่มันสิแม่นบ่ตอนนั้นล่ะ
ว้าย
อืม
เอาดิล่ะงวดนี้นะ
บัด รอบนี้มันเห็นชัดกว่ารอบหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
รอบของหกเจ็ดน่ะมันเห็นลอยถึงอากาศ
ค่ะ
มันมันเห็นคือจั่งอั่นศูนย์เก้าหนึ่งปีสี่หกลอยถึงอากาศมันออกหกเจ็ดแต่รอบรอบนี้อาจารย์นั่งทับเลขเรานั่งอยู่เลขอยู่ทางล่าง
ค่ะ เราก็บ่ได้ว่าหยังเลยติค่ะเราบ่ได้ว่าบ่หยัง
บ่ปากว่าติงหยัง
ค่ะ
เลยผีเนาะผีก็ปากว่าติงหยัง
ค่ะ
เออเห็นเลขก็เลยเสด็จข้าหันล่ะครับเบิ่งคักอยู่
ค่ะ
เบิ่งตอนคักอยู่เลยเสด็จข้าหันก็เอาเอากันกันไว้พร้อมเพราะว่าของย่านมันพลาด
ได้ค่ะ ค่ะ
เจ็ดเอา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 เลขสองตัวซะกันก็ได้
ได้ค่ะ
เลขเอาเอาเลขสามตัวนะ
ได้ค่ะ
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองค่ะ
ครับศูนย์ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ครับเพราะว่ามันเหลียวเห็นเลขศูนย์สองน่ะเห็นชัดขนาดเลย
ค่ะ
แล้วก็เลขสองตัว
ค่ะ
ศูนย์สอง
ศูนย์สองค่ะ
วงกลมไว้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็วงกลมที่เจ็ดศูนย์สองไว้ด้วย
ค่ะ
แล้วก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ดค่ะ
ครับเขาว่ามันยันมาย้อนหลังเจ้าของอยู่เลย เพราะว่ามันมีเจ็ดศูนย์สองแล้วก็เจ็ดสองครับ
ค่ะ ค่ะ เจ็ดสองค่ะ
ครับเอากันเลขล่างไว้ต้องอีกได้ครับ
กันล่างค่ะ
สิบสามกับสิบหกครับ
สิบสามกับสิบหกค่ะ
ครับตอนเลขงวดนี้มันเพิ่นละใกล้ๆเพิ่นละจังสิมาเพิ่งอีก
ได้ค่ะ
เพราะว่าผู้ผู้เขาเคยได้งวดบางหันเขาก็ละก็บอกเขาตอนแรกก็บอกเขาเขาก็ได้เยอะเขาก็โทรมาอาจารย์งวดนี้ได้เยอะมากเลยสั
โอ้ยสะอ่อน
ได้ห้า
สะอ่อนเนาะ
ได้ห้าแสน ได้ห้าแสนเอ็ด
โอ้ย
ได้เยอะมากอาจารย์งวดนี้ได้เยอะมากเลยอ่า
สมาดวงดีคักแน่แท้
ก็บอกเขาว่า เอ่อนิมิตครั้งแรกมาก่อนมันแบบนิมิตเห็นผู้เขาแบกศพผู้ชายลอดแต่ลางกลัวสุเขาฟัง
ค่ะ
อ้าวค่ะ คิดว่าศูนย์หกแต่แต่ทั้งได้กับศูนย์หกเขาเคยเห็นฝันเห็นศพผู้ชายมันออกศูนย์หก
ค่ะ
ก็เลยบอกเขาว่าเน้นศูนย์หกต้องเบิ่ง แล้วเขาก็เน้นบอกเขาลางแต่ว่ามันเน้นบนเลขลาง ป้าจะเถอะ
อืม
เยอะมากอาจารย์วันนี้ว่าเขามีทุนนะเขาถูกมาตลอด
ค่ะ
เขาก็เลยได้ห้าแสนกว่าแต่เจ้าของเหตุก็ศูนย์เจ็ดบาท
<laughs>
ศูนย์หกกับเอานิดเดียวโอ้เลยบ่นะ
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของก็เน้นลางมันเลย มันไปออกบนวันเจ้าของได้นิดเดียวออก
<laughs>
เขาได้หลาย
ค่ะ
ได้เยอะมากอาจารย์เลย
อุ้ยเนาะสะออนนะคะอาจารย์
ครับ ก็ค่ะ ตั้งตัวได้ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเขามีหนีปุ๊บเขาก็มัดหนีเขาก็ตั้งตัวได้
ค่ะ
เขาตั้งตัวได้เลยนะ เขาก็ขอบคุณอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากอาจารย์ อาจารย์ให้มันเขาไปดึงน้องเขา น้องเขาก็ได้สองพัน
สองพันบาท
ครับ
โอ้
เขาก็ไข้เติบ
ค่ะ
ว่าว่าน้องลำบากหลายว่าซั่น ก็บารมีของเขาเขาก็ปฏิบัติธรรมคือจังนั้น เบิ่งแล้วรวยนะครับเขาก็มีองค์เขาก็ว่าเขามีองค์มีไม้แค้นไม้หยัง
ค่ะ อื
เขาก็
ม
เออเขาก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรมตลอด
ค่ะ
ก็เลยได้
โอ้มักบ่มักหม้องใดนี่มักความมั่นใจของอาจารย์นี่นะงวดหนึ่งที่บอกเพิ่นว่าศูนย์หกตัวเดียวนี่นะเนาะ
ครับ
ค่ะ
มันก็ผมแสดงว่าจังซี่ล่ะครับ ส่วนมากก็บ่ค่อยกลับซ้ำใส่มันตรงๆเลย
ค่ะ
ครับ แต่ว่ามันแบบแปรอยู่หินก้อนนี้มันบ่คือก้อน
อืม ค่ะอาจารย์
ๆสวนมันแบบบ่คือก้อนๆคือมันบ่ตรงนะพลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมามันบ่
ค่ะ
แต่งวดนี้ลองเบิ่งมันสิชัดเนาะ
ค่ะ
ก็มั่นใจศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดนั่นล่ะไปครับ
ไอ้ตัวศูนย์เจ็ดนี่อย่าว่าเด้อมาหลายหม้องแล้วเด้นี่ศูนย์เจ็ดนี่
ครับมั่นใจ
ค่ะอาจารย์
ศูนย์สองกับศูนย์เจ็ดนะครับมั่นใจ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่งหาเทียม
จ้า ลองเบิ่งเนาะค่ะอาจารย์เนาะ
ครับครับตัวใดสิอันนี้ผมให้เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ จ้าอาจารย์
ลองเบิ่งผู้ใดมักผู้ใดชอบเขาความฝันผู้ใด อ่าเขาความคิดผู้ใดมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเอา
ค่ะ
ครับ อาเทียมันเข้าความคิดเจ้าของ ผมก็บ่ได้เชื่อผม
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะอาจารย์
อืม แต่ผมก็ยังบ่ถือครับ
<laughs> เออแต่ว่าลูกศิษย์นี่ถูกเด้เนาะโอ้ยห้าแสนเอ็ด
ครับ
ค่ะ
ครับเขาก็ได้อีกอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะอาจารย์
แค่นั้นนะครับ
จ้าใกล้ๆมื้ออ่าเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยโทรหาอาจารย์อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
ครับ
จ้าจ้าขอบคุณอาจารย์ด้วยค่ะเด้อโชคดีนะคะอาจารย์สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอาจารย์เคยทำได้นะคะพี่น้องคะแนวทางของอาจารย์ค่ะมีเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์เจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะคะพี่น้องคะเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์สองศูนย์เจ็ด เจ็ดสองมื้อนี้อาจารย์วงกลมอยู่ที่เจ็ดศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแล้วก็มีกันล่างไว้ค่ะกันล่างมีหนึ่งสามกับหนึ่งหกด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อเอาจังไดก็อย่าลืมแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอด้วยนะคะ แนวทางต่องวดมื้อนี้นะคะจากอาจารย์เคยทำได้ด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะจากอาจารย์เคยทำได้ค่ะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะถ้ามากถ้าชอบแนวทางของอาจารย์เคยทำได้นะคะพี่น้องหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ในเด้อพี่น้องเด้อผู้ละใบสองใบหาเทียมมีโชค ไปน้ำกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทางช่องกะนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาขอขอบคุณขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังของพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุคนนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณข้อมูลแนวทางมื้อนี้นะคะขอบคุณขอบคุณแนวทางจาก อาจารย์เคยทำได้ค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ